คือคือแบงก์ชาติเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำเงินเฟ้อสูงที่สุดในตลาดเขามองประมาณสองซึ่งถ้าเราผมดูจากตัวเลข
ค่ะ
ปัจจุบันที่ สามเดือนก็ติดลบแบบเนี้ยแล้วดูทิศทางในปีนี้ผมว่าเดือนหนึ่งเดือนสองนี่จะถึงเงินเฟ้อไทยก็ยัง กลับมาเป็นบวกก็ถือว่าค่อนข้างต้องลุ้นนะฮะยังมีโอกาสติดลบอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่
ค่ะ
เขาเคยมองเงินเฟ้อ สองจุดหก มีรอบหนึ่งที่เขาทำเงินเฟ้อ สองจุดหก อันนี้คือมองโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนาะแต่ตัวล่าสุดเขาปรับลงมาแล้วเหลือหนึ่ง หนึ่งกว่าๆมันชัดเจนแล้วว่าดอกเบี้ยไม่น่าจะขึ้นต่อแต่เพียงแต่ว่าจะลงไหมเนี่ยผมว่าแค่เงินเฟ้ออย่างเดียวเขาจะยังยันอยู่ เขาจะยังยันอยู่หมายถึงว่าเขาจะยังไม่ปรับลด ในมุมมองของแบงก์ชาติผมคิดว่าต้องมีอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เขาลดดอกเบี้ยก็คือ จี ดี พี ฮะถ้า จี ดี พี ไม่ถึงเป้า ไม่ถึงสามไม่ถึงเลขสามปีนี้ไม่ถึงเลขสามนะปีที่แล้วคงจบสองกว่าๆสองพันยี่สิบสามนะครับ จี ดี พี โตสองกว่าๆแต่ถ้าปีนี้มีเลขสองมาให้เห็นอีกเนี่ยหรือว่าไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วเลขมันยังไม่ฟื้นไตรมาสสองเลขก็ไม่ฟื้นอีกโอกาสลดดอกเบี้ยผมว่ามี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแค่เงินเฟ้อแบบเนี้ยผมว่าแบงก์ชาติกำลังน่าจะยังยันอยู่แต่ชัดเจนฮะหลายฝ่ายกดดันพอสมควรทั้งทางทางนายกก็บอกว่า สองจุดห้า เนี่ยสูงไปอ่ะเฟดจะลดดอกเบี้ยไทยก็คงจะไม่ขึ้นต่อละเงินเฟ้อเป็นแบบนี้อีกเพราะนั้นเราคิดเราที่ชัดเจนแน่นอนคือ สองจุดห้า เนี่ยคือสูงสุดของเงินของดอกเบี้ยไทยณปีนี้ครับมันก็อาจจะเป็นภาพเดิมก็คือว่าเป็นการ ไม่สอดคล้องกันของระหว่างผู้กำหนดนโยบายนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นเซนซิทีฟว่าแบบเฮ้ยฝรั่งเขาจะมองยังไงเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคลังกับ การเงินก็จะทำงานแยกกันอ่าจะจะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่มีการแทรกแซงตรงนี้ระหว่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่บอกในเชิงของความเป็นห่วงของทางคลังว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าคนที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราก็จะเห็นข่าวที่เป็นประเด็นกันอยู่ว่าแบงก์กำไร สูงมากเป็นประวัติการณ์ก็มันก็มาจาก ดอกเบี้ยตรงนี้แหละฮะ net interest margin เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ให้สัญญาณมาแบบเนี้ยแล้วภาพเงินเฟ้อไปแบบเนี้ยมันมันบอกเราชัดเจนก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นจุดสูงสุดของดอกเบี้ยไทยครับ